สวัสดีค่ะ ยินดีกับทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ตั้งใจก็ดีหรือไม่ตั้งใจก็ดีนะคะ ตอนนี้มีสารจากองค์พ่อศิวะถึงคุณตอนนี้นะคะ ยินดีกับทุกคนที่หยุดฟังคลิปนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่านี่คือพลังงานของคุณ ถ้าคุณคือลูกหลานขององค์พ่อศิวะ นี่คือสารจากองค์พ่อศิวะถึงลูกหลานของท่านนะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตขอบคุณทุกๆการกดติดตามเพิ่มขึ้นทุกเวลานะคะ ทุกๆหัวใจทุกๆการกด แชร์บันทึกเป็นไงโปรดหรือ คอมเมนต์รับพลังงานดีๆในทุกๆคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการ รับพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะ กลับไปที่บ้านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สารจากองค์พ่อศิวะถึงคุณในเวลานี้นะคะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเปิดสารจากองค์พ่อศิวะถึงทุกคนในเวลานี้ค่ะ โอมนะศิวยะ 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 ว้าว ตื่นเต้น ว้าว คุณจะได้รับโอกาสทางการเงิน บางคนมีโชคก้อนใหญ่ มีคนนำโชคก้อนใหญ่มาให้นะคะ อาอาจจะเป็นคน คนในอดีต เพื่อนเก่า มิตรภาพเก่าๆญาติเก่าๆที่ไม่เคยรู้จักกันมา หรือคนรู้จักเก่าๆที่ ไม่ได้เจอกันนานนะคะ นำ โชคลาภนำโอกาสทางการเงินมาให้คุณนะคะ หรือคนในอดีตชาติ เพื่อนในอดีตชาติ คู่รักในอดีตชาติ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ เคยเคยรู้จัก เคยพูดคุย วันนี้กลับมาเจอกันมาให้โอกาสทางการเงิน อาจจะเป็น โอกาสที่ทำให้คุณได้รับเงินก้อนโต หรือ โอกาสทางโชคลาภเงินทองนะคะ โอกาสโปรเจกต์งานที่ทำให้คุณต่อยอดเป็นเงินก้อนโตได้นะคะ โอกาสนี้มาในหลากหลายรูปแบบนะคะ และที่สำคัญเดินทางมาถึงแล้วนะคะ ใครที่ เจอเพื่อนเก่ามาหา ถ้ามีเพื่อนเก่ามาหา คนรู้จักเก่าๆมาหา ยานพาหนะของเขา จะนำโชคนำลาภมาให้นะคะ อีกในหนึ่งคือ กำลังเดินทางมาถึงแล้วนะคะ โอกาสโชคลาภทางการเงิน หรือ รู้สึกว่า ถ้ามี เรารู้จักคนที่เคยรู้จักแล้วเขา มาหาเราหรือเราเจอเขาในที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ พาหนะ ที่นำพาเขามาจะนำโชคลาภมาให้คุณ หรือเขา จะมาหาเราในเร็วๆนี้เดินทางมาหาเราในเร็วนี้เร็วในเร็วๆนี้นะคะนำโอกาสที่จะต่อยอดทำให้เรามีโชคเอ่อมีได้รับเงินก้อนใหญ่ นะคะโปรเจกต์งานที่ทำให้เราได้รับเงินก้อนใหญ่คนรู้จักเก่าๆนะคะจะมาช่วยทำให้เราเอ่อ ได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะ มีการเดินทางมาถึงแล้วหรือคุณได้รับการติดต่อกันแล้วนะคะเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าๆคนรักเก่าญาติ ที่ไม่ได้เจอกันมานานหรือความสัมพันธ์เก่าๆนะคะจะกลับมาช่วยเหลือคุณกลับมา สร้างโอกาสทางการเงินให้คุณนะคะฉะนั้นวันนี้สารที่องค์พ่อศิวะ นำส่งถึงลูกหลานของท่านทุกคนนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับโอกาสทางการเงิน บางคนได้โชคลาภก้อนใหญ่ นะคะจากยานพาหนะ จากการเดินทางอ่าจากการเดินทางก็ได้นะคะจากการเดินทางไป ที่เก่าๆสถานที่เก่าๆของคุณนะคะ ก็ได้ทั้งหมดนะคะวันนี้ สิ่งหนึ่งที่ได้รับรู้พลังงานตอนนี้คือ อยากให้คุณได้มีสมาธิในทุกๆวัน มีสมาธิที่นิ่งอยู่กับลมหายใจตัวเอง มองเห็นการแตกดับของอารมณ์ความคิดตัวเองแค่นั้น วันหนึ่งอย่างน้อยสิบห้านาที อันนี้สัญญาณที่รับรู้ได้ก็ อาจารย์ก็จะเป็นแค่ ตัวเชื่อมคนที่เชื่อม สัญญาณพลังงานที่ องค์พ่อศิวะอยากจะสื่อสารกับลูกหลานของท่านนะคะวันละ อย่างต่ำสิบห้านาทีนะคะ คุณจะได้สัญญาณการเดินทางการเชื่อมต่อ จากพลังขององค์พ่อศิวะ สารนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ สารนี้เป็นพลังงานที่ส่งตรงถึงลูกหลานองค์พ่อศิวะทุกคนว่า โอกาสทางการเงิน มาถึงแล้ว โอกาสทางการเงินมาถึงแล้วคุณจะได้รับการ ช่วยเหลือ การ support มันจะคล้ายๆหกเหรียญเพราะมันคือแต่มันเป็นพลังงานของคนเก่าๆไง จะได้รับการช่วยเหลือการ support ชัดมาก จากคนเก่าๆ แฟนเก่าเพื่อนเก่า คนรู้จักเก่าๆ อะไรก็แล้วแต่ จะได้เงินก้อนโต เงินก้อนโตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ยังไงก็เป็นโอกาสทางการเงิน อันนี้ชัดมาก คือโอกาสทางการเงิน ที่คุณพึงพอใจ เดินทางมาแล้ว ยานพาหนะก็จะให้โชคกับคุณ ยานพาหนะก็จะให้โชคกับคุณ ฉะนั้น ถ้านี่คือพลังงานของคุณ น้อมรับพลังงานที่องค์พ่อศิวะท่านส่งถึงคุณ ใครที่ติดปัญหาเรื่องการเงิน จงไว้วางใจ เพราะนี่คือสารของคุณ การเงิน โอกาสทางการเงินมาหาคุณแล้ว คุณจะมีโชคลาภเรื่องการเงิน คุณจะมีโอกาสมีช่องทางที่จะได้รับการ support เรื่องการเงินอย่างแน่นอน อย่างแน่นอนนี่คือสารจากองค์พ่อศิวะถึงทุกคนถึงลูกหลานของท่าน ก็คือเงินก้อนโตที่คุณกำลังจะได้รับ หลายๆคนจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ ชัดเจนมากว่าหลายๆคนจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ทางการเงิน จากการเดินทาง จากการ เอ่อ พบเจอคนเก่าๆ หรือคุณไปสถานที่เก่าๆ ที่ที่เคยไป อะไรก็แล้วแต่ สัญญาณมันชัดคือเรื่องการเงิน ก้อนโต ก้อนใหญ่ ยินดีกับทุกคนที่เจอคลิปนี้ด้วยนะคะ ยินดีกับลูกหลานองค์พ่อศิวะนะคะ มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ ขอบคุณทุกๆคนสำหรับการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก่กันและกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวัง มีพลังงานที่ดีเสถียรพลังงานความสุขของคุณไว้ เพราะจิตที่มีความสุขในทุกขณะจิตนั่นแหละ คือจิตที่ดึงดูดในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิด คิดพูดทำรู้สึก ให้มันตรงกับสิ่งที่คุณต้องการนะคะบ๊ายบายค่ะ โอมานะศิวยะ